วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางย้อนกลับไปยังหนึ่งในตำนานพื้นบ้านที่สำคัญและลึกลับที่สุดของประเทศไทย ตำนานที่เล่าขานกันมายาวนานหลายร้อยปี ตำนานของเมืองลับแล เมืองที่ซ่อนอยู่ภายใต้ม่านหมอก ความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ เมืองลับแลเป็นชื่อที่หลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วบ้าง คำว่าลับแล หมายถึง เมืองที่ถูกปิดบัง เมืองที่ไม่เปิดเผย เมืองที่ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นหรือเข้าไปได้ เชื่อกันว่า เมืองนี้ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองนี้เป็นเมืองที่งดงาม เงียบสงบ เต็มไปด้วยธรรมชาติ บ้านเรือนสะอาด ผู้คนอ่อนโยนและซื่อสัตย์ และที่สำคัญที่สุด เมืองนี้ไม่ต้อนรับคนโกหก เมืองลับแลจึงกลายเป็นตำนานที่มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์และคำสอนซ่อนอยู่ เรื่องเล่าขานกันมาว่า ครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆ ออกเดินทางเข้าป่าเพื่อตามหาของป่า เขาเดินไปเรื่อยๆ จนหลงทาง ไม่รู้ว่าจะกลับออกมาได้อย่างไร ขณะนั้นหมอกขาวก็เริ่มปกคลุมรอบตัวเขา หมอกนั้นหนาจนแทบมองไม่เห็นทาง เมื่อหมอกจางลง เขาก็พบว่าข้างหน้าไม่ใช่ป่าธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเมืองที่งดงามราวสวรรค์ บ้านเรือนเรียงรายเป็นระเบียบ อากาศเย็นสบาย และมีหญิงสาวรูปร่างงดงามหลายคน เดินเข้ามาต้อนรับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ชายหนุ่มไม่รู้เลยว่า เขาได้ก้าวเข้าสู่เมืองลับแลแล้ว เมื่อเขาเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนี้ เขาก็ได้รับรู้กฎสำคัญของที่นี่ นั่นคือ ห้ามโกหก ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ทุกคนที่นี่พูดความจริง ไม่มีการโกหก ไม่มีการขโมย ไม่มีการเอาเปรียบกัน ความซื่อตรงเป็นสิ่งที่คนเมืองยึดถือมากที่สุด ใครที่ละเมิดกฎนี้จะไม่สามารถกลับออกจากเมืองได้อีกเลย เมื่อเวลาผ่านไป ชายหนุ่มก็ได้รู้จักหญิงสาวคนหนึ่งในเมืองนี้ เธอเป็นหญิงสาวใจดี อ่อนโยน ทั้งสองคนตกหลุมรักกัน และในที่สุดก็ได้แต่งงานกันตามประเพณีของเมืองลับแล เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข พวกเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคน ความรักดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่ในใจของชายหนุ่ม เขายังคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงโลกภายนอก เขาอยากกลับไปหาครอบครัวเก่าของตน ความคิดนี้ค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะกลับไป แต่เขารู้ว่าหากพูดความจริง เมืองนี้จะไม่ยอมให้เขาออกไปแน่ เพราะที่นี่เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่ใครจะออกไปได้ต้องไม่ผิดคำสัตย์ เขาจึงคิดอุบายขึ้นมา วันหนึ่ง เขาบอกภรรยาว่า แม่ของเขาป่วยหนัก และขออนุญาตออกไปเยี่ยมที่บ้านเกิด ภรรยาเชื่อทันที เพราะในเมืองนี้ไม่เคยมีใครโกหกกัน เขาเดินออกจากเมืองพร้อมกับคำโกหกเพียงประโยคเดียว และทันทีที่เขาก้าวข้ามประตูเมืองออกมา เส้นทางที่เคยเห็นกลับเปลี่ยนไป ป่าเขาและหมอกขาวเข้ามาปกคลุม ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เขาพยายามหาทางกลับ แต่เมืองนั้นได้หายไปแล้ว ชายหนุ่มเสียใจอย่างหนักที่โกหกภรรยาและลูก เขารู้ดีว่าเขาได้สูญเสียเมืองลับแลไปตลอดกาล เขาพยายามกลับเข้าไปอีกหลายครั้ง เดินตามทางเดิมทุกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นกลับมีเพียงป่า หมอก และความว่างเปล่า เมืองที่งดงามราวสวรรค์ ได้ปิดประตูต้อนรับเขาไปตลอดกาล ตำนานยังเล่าต่อว่า หญิงสาวภรรยาของเขายังคงเฝ้ารออยู่ที่เมืองลับแล เธอเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เขาอาจจะกลับมา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครที่ผิดคำสัตย์แล้วสามารถกลับเข้ามาได้อีกเลย ตำนานเมืองลับแลจึงเป็นมากกว่าเรื่องลึกลับ มันเป็นตำนานที่สะท้อนคุณค่าของความซื่อสัตย์และคำสัตย์ที่ไม่ควรผิด ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เมืองลับแลเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เตือนใจให้เราระลึกว่าคำพูดของคนคนหนึ่งมีค่าเพียงใด แม้เมืองลับแลอาจไม่มีอยู่จริงบนแผนที่ แต่เมืองแห่งนี้มีอยู่ในความเชื่อของผู้คนมายาวนาน เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ใจและความซื่อตรง หากเรายึดมั่นในความจริง เมืองแห่งความสงบสุขนี้อาจไม่ไกลเลย แต่อยู่ในใจของเราทุกคน นี่แหละครับ คือตำนานเมืองลับแล เมืองที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านหมอก ความลึกลับ ความศักดิ์สิทธิ์ และความซื่อสัตย์ที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน